ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
ท้ายนี้ป้าแน่งก็ขอขอบคุณน้องๆค่ะที่คอยช่วยเหลือและเป็นคอยเป็นกำลังใจให้ป้าแน่งในขณะที่เราทำงานด้วยกันหวังว่า ถ้าหากป้าแน่งเกษียณไปแล้วพบเจอกันที่ไหนก็ขอให้ทักทายแล้วก็ส่งยิ้มให้ป้าแน่งด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆในการทำงานในยุคปัจจุบันนะคะ เราต้องปรับตัวให้ได้อยู่ให้เป็น โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีมาปรับใช้ในการกับการทำงานนะคะ จะทำอย่างไรที่เราทำงานอย่างมีความสุขที่สำคัญที่สุด เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ ไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ แล้วเราจะมีความสุข แล้วก็มีพลังในการทำงานต่อไป คติในการทำงานนะคะ ในสำหรับตัวพี่นั้นเอาซะหน่อยนะคะ ก็คือระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนที่สำคัญที่สุด ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะคะ หากสิ่งที่พี่พูดมานี้ สิ่งไหนที่พอจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ ก็ยินดีค่ะ ท้ายสุดนี้ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆ ก็อยากจะให้น้องๆอ่ะ ทำงานอย่างมีความสุขตั้งใจ อ่าสะสมผลงานเพื่อความก้าวหน้าของน้อง และปีแดงอ่าถึงจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ก็จะให้กำลังใจน้องๆ จะได้ก็คิดถึงปีแดงคนนี้ตัวนะเจ้า
ขอขอบคุณน้องๆ และเพื่อนร่วมงานทุกคนค่ะ ที่ร่วมงานกันมายาวนาน และให้การสนับสนุนงานด้านส่งเสริมการเกษตร จนสำเร็จลุล่วงจนถึงวันเกษียณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน หลังเกษียณท่านจะมีบทบาทใหม่ที่น่าตื่นเต้น ช่วงเวลาผ่อนคลายที่ไม่จำกัด ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ใช้ชีวิตอิสระ ทำสิ่งที่รักและมีความสุขในทุกวัน รักนะ
เกษียณสุขสันต์คิดถึงกันตลอดไป
สวัสดีค่ะป้าแน่ง ขอแสดงความยินดีกับป้าแน่งในวันเกษียณ จากใจถึงใจด้วยสายใยที่ผูกพัน สุขสันต์วันเกษียณ
ขอให้ป้าแน่มีความสุขมากๆนะคะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
หัวหน้าวิภานันท์ประสบแต่ความสุขความสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งปวงเจ้า
เดือนกันยามาบรรจบครบเกษียณ การหมุนเวียนเปลี่ยนแปรไปให้นึกถึง คุณความดีที่ท่านทำย้ำตราตรึง ระลึกซึ้งคงอยู่มิรู้คาย ขอให้หัวหน้าวิภานันท์นะเจ้ามีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวัน ยิ้มได้ในทุกๆวันเจ้า
ถ้าจะมีคนในชีวิตพี่แดงห้าคนที่พี่แดงจะนึกถึง เก๋มั่นใจนะว่าจะต้องมีเก๋อยู่ในนั้นแน่ๆ เก๋เคยบอกว่าเราไม่ได้รักกัน แต่เราสนิทกัน คิดว่าความปรารถนาดีที่เก๋มอบให้พี่แดง พี่แดงจะรับรู้และรู้สึกถึงมันได้นะคะ ก็ขอให้พี่แดงโชคดี แล้วถ้ามีอะไรเก๋ก็เป็นคนหนึ่งที่พี่แดงจะต้องนึกถึง แล้วก็โทรมาหาแน่นอน ก็รอรับโทรศัพท์พี่แดงอยู่นะคะ
ก็หลังจากเกษียณแล้วนะเจ้าเนาะก็ขอให้ปีแดงมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงนะเจ้าเนาะแล้วก็บัดนี้ลืมกลับมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนน้องๆที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือนะเจ้า
ขอให้พี่แดงพักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากทำงานหนักมาตลอดหลายปีขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไปครับ
ขอฮื้อหัวหน้าแดงมีความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิตหลังเกษียณเน้อเจ้า บ่ดีลืมหนูเขาเน้อ
ขอให้หัวหน้าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และมีความสุขหลังเกษียณนะคะ
ขอให้หัวหน้าแดงมีชีวิตที่มีความสุขหลังวัยเกษียณและตลอดไปนะครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับป้า
ป้าหนามีความสุขมากๆนะคะ
เฮาบ่เกยฮู้คนที่สำคัญมันมีค่าหมอกใด เฮาบ่เกยฮู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าใด บ่เกยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บ่เกยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมานเท่าใด บ่เกย บ่เกยบ่เกย เฮาจะกึดหาคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เฮาจะกึดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป คือเติงหาเวลาที่เฮามีกัน เมื่อตัวต้องไป และตอนนี้จะหูก็เปิ้นกึดเติงหาตัว มอกใด บ่เกย บ่เกยจะลืม เฮาบ่เกยฮู้คนที่สำคัญมันมีค่าหมอกใด เฮาบ่เกยฮู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าใด บ่เกยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บ่เกยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมานเท่าใด บ่เกย บ่เกยบ่เกย เฮาจะกึดหาคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เฮาจะกึดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป คือเติงหาเวลาที่เฮามีกัน เมื่อตัวต้องไป และตอนนี้จะหูก็เปิ้นกึดเติงหาตัว มอกใด บ่เกย บ่เกยจะลืม บ่เกยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บ่เเกยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมานเท่าใด บ่เกย บ่เกย บ่เกย